มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลาล่า อาร์สยามโพสต์ภาพล่าสุด แต่กลับเจอชาวโซเชียลทักแรงค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับลาล่า อาร์สยาม หรือที่รู้จักในนามของขวัญนภาเรืองศรี โดยทางด้านสาวลาล่านั้นโด่งดังมาจากวงโปงลางสะออน แต่ภายหลังก็ได้แยกย้ายกันไปนะคะ ปัจจุบันสาวลาล่ายังคงมีผลงานให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะคะ และหลายคนคงจะทราบกันดีว่าขณะนี้ทางด้านสาวลาล่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับเล็กเจษฎารุ่งสาคร ซึ่งต้องบอกนะคะว่าชีวิตรักของทั้งคู่ดูแฮปปี้สุดๆค่ะ แต่ก็ไม่วายทั้งคู่มักจะโดน เป็นที่พูดถึงอย่างหนักหน่วงไม่ว่าจะเป็นการโดนกระแสว่าหนุ่มเล็กมาเกาะกระแสสาวลาล่า รวมไปถึงทั้งคู่ดูไม่เหมาะสมกันค่ะ และเป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ทางด้านสาวลาล่านั้นได้กระแส จนยอมลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งนะคะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ว่าจะเป็นการดูแลรูปร่างให้ผอมขึ้นจนเป๊ะปัง หรือว่าเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวให้ดูแพงขึ้นนั่นเองค่ะ จนเริ่มทำให้กลายเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมได้ ล่าสุดสาวลาล่าได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับหนุ่มเล็กนะคะ ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวโซเชียลบางคนเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เหมือนแม่กับลูกเลย ทำเอาสาวลาล่าได้ตอบกลับอย่างเร็ว ทำเอาแฟนคลับสาวลาล่าบางคนนะคะ ได้ตอบกลับคนเช่นนี้เช่นกันค่ะ ทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้สาวลาล่าแล้วก็หนุ่มเล็กนะคะ ทั้งคู่ดูน่ารักมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ